hey <laughs> what are you doing <laughs> i will put it no I, that's the reason I this is a long shot no edit video <laughs> i like this color i told you before you <laughs> always believe me <laughs> <laughs> What's happened to Liverpool? Oh i stop talking about it. Burnley. I I Lost stopped the watching football already. I, I, sure <laughs> I stopped watching sure. football for this reason now. Salad. Eat, okay. mm -hmm. yo mm -hmm. I like this one. Can you feel Eat. too? Ain't no way to describe feel so How is it? Mm, not bad though. compared to Amazon. Mm. It's sweeter with the no. But it's good. Actually this is my first time that I've tried this milk tea. Normally I get black tea. It's good though. Why are you being so

เอาเมื่อกี้นินเพิ่งแพ็คของเสร็จนะคะที่นีนขายใน i อจีเสื้อผ้ามือสองของนีนเนาะก็นีนปล่อยเสื้อผ้ามือสองแบบปล่อยเป็นโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสองคือแบบนีนไม่อยากเก็บเสื้อผ้านีนไว้แล้วอ่แบบอยากแจกแจกทุกคนให้หมดไปนะคะก็เดี๋ยวจะมีลงอีกทีตอนสิ้นเดือนเนาะเป็นโปรแบบ590บาทซื้อหนึ่งแถมสองก็เอาไปเลยนีนมิเสร็จให้นะคะ ช้านี้นินจะมาร์กหน้าหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้นินมีถ่ายงานก็อยากจะให้ผิวหน้ามันฟูมันเด้งซึ่งจริงๆนี่ก็มาร์กหน้าทุกวันหรือเปล่าอ่าวันนี้นินจะมาร์กหน้าแบบเป็นชีตมาร์กนะคะของ The Fa c ช s h o บซึ่งตอนนี้เขามีโปรแบบว่าซื้อห้าแถม5้าคือเวอร์มากอันนี้เป็นมาร์กสูตร T3 นะคะก็จะเหมาะสำหรับแบบคนที่ผิวแพ้ง่ายหรือมีสิวอักเสบหรืออะไรประมาณนี้เนาะก็จะช่วยปลอบปรรมลมผิวให้มัน ดีขึ้นวันนี้นินมีสระผมนะคะก็จะต้องเป่าผมแล้วได้ผมเช่นเคยเอาจริงเป็นคนขี้เกียจแบบได้ผมมากๆชอบไปสระที่ร้านแล้วให้เขาได้มากกว่านะคะแต่ว่าช่วงนี้ถ้าประหยัดเงินได้ก็ประหยัดจะ้ะทุกครั้งที่ผมมันเริ่มยาวอ่ะทูดิมผมนินจะร่วงแบบร่วงหนักมาก ฉันเหมือนคนป่วยเป็นมะเร็งก่อนหน้านี้ไม่ได้เป็นขนาดนี้นะคะก่อนหน้านี้ก็มีผมร่วงมากแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับแบบลูปผมออกมาแล้วแบบผมติดมืออย่างเงี้ยอือไม่โอเคอาจจะต้องไปตัดผมเล็มผมขึ้นให้มันสั้นหน่อยนะคะได้ผมเสร็จแล้วแต่มาส์กของนี้นะคะยังซึมเข้าไปในผิวไม่หมด ก็นินจะมาทำอาหารเช้ากินนะคะระหว่างที่ลองมาร์คซึมเข้าผิวหน้าเนาะแอดวานซ์เข้าไปใหญ่นะคะก่อนหน้านี้ก็คือมาร์คหน้าแบบเป็นครีมให้เพื่อนๆดูล่าสุดก็คือโปะเป็นแผ่นชีทให้เพื่อนๆดูแบบนี้เลยจ้ะก็วันนี้นะคะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่เหลือที่หุงจากเมื่อวานหมําหม,มูจากร้านหม่ําหมูบ้านเองอร่อยมากๆค่ะกินเหลือไว้ก็เดี๋ยวนินจะทําเป็นข้าวผัดน้ําพริกมําหมูแล้วกันเนาะแล้วก็กินคู่กับผักสด do another one for the soul Cause they don't move the way I do You don't speak the way I do A little money a nigga I'm tough uh How you think it's something that we can't touch uh Delicate the means is not enough Before this whole shit my mind was on the high Now I gotta get it right uh Nigga to live life Uh I've been low and I've been high Curve uh. fools in the late night uh. Mama asking if I ate right Right now I'm just thinking that I hate life Deep right เสร็จแล้วนะคะเข้าผัดหม่ำหมูโรยน้ำพริกคุณแม่แล้วก็กินคู่กับผักน่ากินมากๆเลยอ่ะเป็นคนทำเองเราก็แบบชื่นชมตัวเองด้วยว่าเฮ้ย <c oughs> มันน่ากินหื <c oughs> กินคู่กับมะเขือเทศคือดีมากคือมันมีความแบบเหนียวหนุบหนับของแบบข้าวไรซ์เบอรี่ใช่ไหมแล้วก็มีเทซ์เตอร์ของหม่ำหมูที่แบบมีรสชาติแบบหอมๆนวลๆบวกกับนินใส่น้ำพริกข่าลงไปด้วยนะคะแล้วก็ผัดใส่ พริกเผาจีนคือไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็นินปรุงแค่โชยุนิดนึงแล้วก็น้ำตาลนิดเดียวเท่านั้นนะคะพอให้แบบมีรสชาติแบลลมบแลมบมากคำนี้มีน้ำพริกแม่เป็นสูตรหมูนะลกแซบขุบนะคะจะเป็นแคบหมูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยอุ๊ย ไม่ได้ใช้กากหมูนะคะน้ำพริกของคุณแม่จะใช้เป็นแคบหมูจะมันน้อยกว่ากากหมูแล้วก็จะได้ความแบบกรุบกรอบกว่ากากหมูนะคะฟังเสียงก่อนหน้านี้มีหลายคอมเมนต์แบบเข้ามาพิมพ์บอกว่าเห็นอาหารที่พี่นินกินแล้วแบบ หันมามองตัวเองว่ากินอาหารที่แบบสุขภาพไม่ดีเลยจริงๆนี่ไม่ได้เป็นคนแบบไม่รักสุขภาพอะไรขนาดนั้นชอบกินผักเฉยๆนะคะก็เลยจะเป็นเมนูอาหารที่แบบมีผักเยอะหน่อยคือบางคนเขากินแบบคลีนรักสุขภาพจริงๆอะ่ะเขาจะไม่ปรุงแต่งแทบจะไม่ปรุงแต่งไม่ใส่แบบซอเสเซิร์ฟอะไรอย่างนี้เลยแต่นี้ยังติดความรสชาติความแซ่บอยู่นะคะแต่จ,จะเห็นมีผักเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบกินผักแค่นั้นเองอหุ๊ยหงออีกแล้ว ผิวหน้าหลังจากมากหน้าคือดีมากเลยรูคุมขนเล็กลมนะคะแล้วก็ดูผิวมันชุ่มชื้นนะคะดูแบบเอออิ่มน้ำอะไรเงี้ยผิวแบบเนี้ยแต่งหน้าต่อแล้วโอเคเลยลงรองพื้นไม่เป็นคราบยังมีอยู่ในกระทะอีกประมาณ1จานอิ่มนะคะก็จะห่อไปทำงานด้วยเผื่อแบบถ่ายงานเสร็จแล้วหิวหรือไม่ก็แม่มดยังไม่ได้กินข้าวอะไรเงี้ยห่อไปเผื่อแล้วกัน เยี่ยมบ้านเคเอนแล้วแบบเราเราจะถ่ายงานงานก็ไม่ครบอะทุกคนกำลังวุ่นวายกันอยู่นี่ก็คือเสื้อผ้าของชีอินนะคะที่เราสั่งกันมาแต่เหมือนของจะมาไม่ครบก็เลยเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเราจะถ่ายรีวิวได้หรือเปล่า